นี่ครับก็มีสมาชิกครับมานั่งลุ้นด้วยครับนอนลุ้นรอด้วย <laughs> เจ้าหมาน้อย ดักแกะ ดักดัก ครับ <laughs> แอบกินขนมปังไปหลายชิ้นแล้วให้ขนมปังไปครับไม่ได้แอบ ให้กินไปหลายชิ้นแล้วเชื่องเลย มาครับตอนเย็นครับก็มาต่อรอบเย็นต่อครับวันนี้ปลาก็ยังไม่ฉวยครับ นี่ครับมีนัดมาลงเบ็ดเพิ่มอีกครับวันนี้ ครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อรอบเย็นจะได้ตัวไหม อันนี้ลงเพิ่มอีกหลายขั้นอยู่ครับ ช่วงเย็นครับมีมาต่อครับสายขยับยิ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 บ ไม่วิ่งครับ ครับมีปลาต่อเหยื่อครับ แหมสายไม่วิ่งออกครับ น่าจะติดเบ็ดแล้วครับอ้าวอยู่เปล่า
น่าจะติดด้วยนะ เช็คดู
ไงเซ็ตเลยเหรอ
ลองเช็คดูว่ามันอยู่อ่ะ
ใหญ่ ไม่เล็กนะ ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเว้ย เฮ้ยพี่ ไอ้เหี้ยปลาโตดีว่ะ
นี่ไปกินอย่างนั้นวะ
โอ้กินโคตรเบาอ่ะ
กินเบาแล้วปะ
ไอ้เหี้ยเข้าซากเว้ย เฮ้ยงัดหัวไม่ขึ้นด้วย เฮ้ยเก็บ ไอ้นัดมานี่หน่อยลูก โอ้ยไซโลไซโล ทำไมวิ่งแรงนะวะ
วิ่งแรงหายกินโคตรเบาเลย
มีซุปป่ะ
กินโจก็
ยี่สก
เบาหายกินเบามาก
เออ
มี2 โลให้มั่ง
กินเบาอยู่นะยี่สิบวะ ไม่วิ่งเลย
เดี๋ยวมีสวิงวะ
มีแต่นี่ เล่นก้อนเล่นก้อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สกวะเนี่ยนวลจันทร์วะ
หาไม่แดงอ่ะ นี่ป่ะ
โอ้ นึกว่าปลาเล็กครับฉวยไปเป็นปลาไซโล ต่อจับต่อ <laughs> มาต่อหลายทีแล้ว เอาไม่มีนะ เฮ้ยวานเอา gripper ที่เป่าให้หน่อย
ตบเองคีบเอง
วางที่ไทยกันเลยมั้ง
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ถ่ายอยู่ป่ะ
ฮะ
ถ่ายอยู่ป่ะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ โอ้โหปลาไซโลเนี่ย
เฮ้ยฝา
แม่งกินยังกับปลาตะเพียน
เออกินโคตรเบาเลยไม่วิ่ง
ปลานี่มันเซียนแล้ว
ปกติวิ่งงานเนี่ยเฮ้ยเกือบสองอะมั้ง
ฝา
สองไง
โลไม่อยู่อะ
สองเหรอ
ว่าละลาวนั่นนะ
อันนี้มาผมถือให้ไหมพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่เข้าไก่เสามากมันเป็นอย่างนี้ ตัวเดียว
ไอ้นี่เว้ยนวลจันทร์ว่ะ
จานนะ
เออ
ไหนวะ
ใช่นวลจันทร์ ถึงว่าไม่ลาก
ไม่แดงเลย ใช่ใช่หนึ่งจานมั้ง
ปากไม่อ้าด้วยคีบยากว่ะ
ไว้ดีนะทางยาวด้วย
ลากเขาช่องแคบ
เอาเหี้ยพันสาย โอ้ย
แล้วมันคืนกันนี่หว่าพี่
เฮ้ยเชี่ยหลุดเลย
ไปปลดให้มันเซ็ตอ่ะ
ปล่อยอัตโนมัติ สรุปว่า คีบไม่ได้ครับ ปล่อยอัตโนมัติอีกแล้ว โอ้ยเบ็ดหัก
หักเลยเหรอ
เออ
ว่ากินเบาหายแล้วพี่เนาะ
เสียดาย เอาครับลงเหยื่อใหม่ครับเมื่อกี้เบ็ดหักครับคาปากไปเลย โอ้โห จังหวะปลาดิ้นใกล้ๆพอดีครับมันกระชาก พลาดเลยเอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไรครับ ไปซีเรียสมัน เอา
สีขาวอะเนาะไม่ค่อยแดงอะเนาะ
คันใหม่ครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวตกรออีกสักพักครับแต่ว่าก็อาจจะตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับแหมปลาหลุดไปครับน่าเสียดาย ครับ ผมต้องจบ คลิปก่อนครับ เดี๋ยวเราได้ตอนมืดเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกช็อตครับ ครับวันนี้ก็ช่วงเย็นครับผม มาลงตะกร้อครับเหยื่อลำครับผมหน้าดิน ก็น้ำแดงครับวันนี้ยังไม่มีฉวยครับมานั่งเล่นๆชิวๆครับผม สักชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงก่อนมืด วันนี้เขาก็ได้ตัวไปแล้วนะครับ 2-3 ตัวครับก็มีตะข่ายลงอยู่ข้างล่างด้วย เป็นลำคลองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาเข้าฉวยไหม ลองดูครับพอมีปลาเข้าเดี๋ยวค่อย ดูอีกช็อตนะครับผมก็นั่งรอชิวๆเพลินๆไปก่อนตีเหยื่อลำเรียบร้อยนะครับ นั่งรอไปยาวๆ ไม่ฉวยก็เก็บเบ็ดกลับบ้าน <laughs> อากาศครับ ฉวยครับปลาฉวยครับ อยู่ครับ อยู่แล้วอยู่แล้ว น่าจะเป็นนวลจันทร์ครับ ไม่เชื่อไม่ใช่ว่ะปลาเล็กว่ะ เฮ้ย ปลาอะไรวะเนี่ย ยี่สกเล็ก เฮ้ยไม่มียี่สกเล็กด้วยอะ มาจากไหนวะเนี่ย ยี่สก เอ้ย ยี่สกนวลจันทร์ โอ้นวลจันทร์เล็ก เอาครับเดี๋ยวปลดเบ็ดก่อนครับแหมมาฉวยช่วงเย็นๆครับ ปลาช้ำหมด <laughs> เดี๋ยวให้เขาดิ้นเยอะครับ ผมว่าจะเอาไปปล่อยบอนะครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่า <laughs> นี่ครับผลงานปลานวลจันทร์เล็กครับ ใส่สวยๆครับเหยื่อลำครับ เอาไปล่ามไว้ก่อน เดี๋ยวปั้นลำลงต่อครับ อันนี้ก็ ไม่ได้เตรียมมาครับกะว่ามาตีเล่นๆครับเนี่ยไม่ได้เตรียมเหยื่อสำรองมาด้วย อ๋อเดี๋ยวถ้าเหยื่อไม่พอขอแบ่งเพื่อนสมาชิกครับ จะค่ำแล้วครับวันนี้ครับอ๋อยังได้อีกปั้นนึงครับ ไม่มีไซส์ใหญ่ลากเลย มีเป็นไซส์เล็กๆครับ ปั้นลำก่อน ยามเย็นครับยามเย็นมานั่งตกเล่นๆครับ หลังจากเลิกงานออกมาจากสวนครับก็มานั่งตกกันพักนึง ครับเดี๋ยวปั้นลำไปครับโอเคครับซ่อนเม็ดโฟมจะลงเหยื่อก่อนครับ คันนี้ก็เป็นคันตีเหยื่อปลอมครับ <laughs> ไม่ได้ใช้ครับก็เลยเอามาตกเหยื่อลำเล่นโอ้โห รับน้ำหนักลำเกือบไม่ไหวครับ เอาเหวี่ยงเบาๆครับ เหวี่ยงแรงเดี๋ยวคัน อาจจะระเบิดได้ บล็อกได้นี่ครับเสียงกรอบแล้วครับ ครับ ยิงไปแล้วเดี๋ยวเซ็ต สาย เปิดเบรกไว้หน่อย นอนคันรอครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นรอกันต่อ เอาละวันนี้ก็มาแบบสั้นๆฮะ เวลาเย็นแล้วครับ มืดแล้วโอ้โหพระอาทิตย์ตกดินอีกแล้วครับ มานั่งเล่นๆเป็นพักๆครับช่วงเย็นๆครับ สรุปว่าก็ฉวยตัวเดียวครับวันนี้ <laughs> ก็มีอีกหลายวันครับที่ไม่ฉวยเลยก็มีครับเยอะแยะครับปลาไม่มาครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาไว้ก็ อาจจะต้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ <laughs> คลิปนี้ก็ลาไปก่อน บรรยากาศยามเย็นครับ